สุ่มผลแรร์ตามคนดู อี พี ที่ สามสิบสอง ตามสูตรน้อง เอฟ เอฟ โอ เอส นะครับผม Let's go นะครับผมน้องเขาบอกว่ามีสูตรครับผมหนึ่งนะครับพิมพ์ว่าขอผลดีๆสองวิ่งรอบคาเฟ่หนึ่งรอบสามพิมพ์คำว่าพระนั่นเองนะครับผมได้โอเปะผลพระผลมังกรมาเราไปดูกันดีกว่าแล้วก็เขาบอกว่าได้ผลเสือด้วยมาลุยกันเลยดีกว่าข้อหนึ่งนะเขาบอกว่าพิมพ์ขอผลดีๆอ่ะพิมพ์ไปเลยนะครับเรียบร้อยนะครับจากนั้นเขาบอกว่าวิ่งรอบคาเฟ่หนึ่งรอบไปกันเลยดีกว่านะครับผมมา ครับจากนั้นก็เขาบอกว่าพิมพ์นะครับให้พิมพ์คำว่าพระโอเคนี่ส่งไปเลยนะครับผมจากนั้นเขาบอกว่ากดสุ่มได้เลยนะครับนี่กดสุ่มไปเลยว่าดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับฟึบนะครับจากนั้นกดสุ่มผลปีศาจแล้วก็กดซื้อไปครับสาม สอง หนึ่งฟึบโอ้โหได้ผลระเบิดนะครับนี่นะครับใครมีสูตรอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม